ไม่ใช่ออกงานทำไมอะ ออกทำไมงาน
ที่แรง
ได้ไหมคุณยะ ไม่ได้ไม่ได้จะเสียลูกเรา ไอ้
เพิ่งรู้เหรอเนี่ย
ยังดี จีไม่เก็บปุงก็จะเก็บปุง
ทำตรง พอที่มัน ทำช่วยเนาะ ไม่เนียน แต่คนมันดูมันทำแน่หนากว่า มันทำให้ดี
เอาดอนไป
มันทำแล้วมันทำล่วงหน้าไปหลายปี มันไม่เปิดตัวแค่นั้นเอง เจ็ดก็มีแล้วมีตั้งนานแล้ว พร้อม ยังไม่ออกยังวางไม่ได้เดี๋ยวคนไม่ซื้อ การตลาด เหมือนรถยนต์ออกมาทีเดียวเพราะว่าติดต้นขายยาก
น้อย โอ้แต่ที่หายมึงไม่หวัดดี ยังไม่ยกมือไหว้มันไม่ติด ที่หายมันล่อกันหมดหกลูกทิ้งเนาะ
ที่ทำจะทำแบบบอกว่า
โอ้โหอาร์ตโยนเล่นเลย
ใจหาย
โอ้
รีบ อยากให้ปรับปรุง
เรียบร้อย
ยัง
ให้โยนอยู่ พี่เน่ขี้หัวพี่เน่ ไปขี้หัว ออกหัวเนี่ย
แล้วออกสปอร์ตด้วยเนาะ
ลูกไม่มีอยู่ในสนาม
หวาน
เขาโยนอีกอ่ะ นี่กูบอกสองหัวเลย
ดีกว่า
สามเหรอ แกลองหัวเนอะ หยอดโลหยอดโล
ห้าคนเหรอ